เรียกผมว่า โอ้โห จริงๆผมอยากเป็นพี่หมากมากกว่านะฮะแต่ก็หยวนๆเป็นไฟก็ไม่ได้นะฮะเป็นไฟก็ได้โอเคนะฮะ บอกแล้วนะครับว่า อะไรครับ เป็นอะไรครับผม อ๋อวิธีขานะฮะอยู่นี่อยู่นี่ อย่าขำด้วยนะมุกนี้ ใช้ได้ใช้ได้ใช้ได้ ครับผม ละครของใครครับ ของใครครับ ของใครครับผม สนุกมากครับผม แต่ ครับผมเป็นคนที่นะฮะชอบดูละครตอนเด็กๆนะฮะตอนโตมาก็ไม่ได้ดูแต่เรื่องนี้กระแสดีมาก จำได้ครับพี่ไก่ครับผมต้องขอโทษพี่ไก่ด้วยนะ อ๋อพี่พจน์มาแล้วสวัสดีครับ พี่ไก่ครับโอ้โหถือป้ายไฟด้วยนะ วันนี้รู้สึกเป็นเกียรติอย่างมากเลยรู้สึกยังไงบ้างครับที่มาเป็นแขก VIP ของทีครับ
ครับก็สนุกดีครับแต่เมื่อกี้เนี่ยเพลงละครไทยจำไม่ได้
จำได้ครับ จำได้ครับใช่ไหมครับ ละครไทยครับ เห็นไหมครับ ใช่ไหมครับ นี่ไงครับผม อ๋อขอบคุณมากที่พี่ไก่มาพี่พจน์ด้วยนะครับผม พี่พจน์อุตส่าห์มาถึงราชบุรีมาจากราชบุรีเลยนะครับผมขอเสียงปรบมือให้พี่พจน์ด้วยครับ โอ้โห อย่าหัวเราะดังสิ ครับผม ต่อไปนะฮะมาฟังเพลงนี้กันดีกว่าเป็นเพลงที่ทีชอบมากนะครับเพลงนี้คิดไว้นานแล้วว่าจะร้องเพลงนี้นะครับแต่ก็ไม่มีโอกาสสักทีวันนี้ก็เป็นโอกาสดีที่จะหยิบมาร้องกันหยิบมาฟังกันนะครับผมก็อาจจะไม่เคยฟังนะฮะก็ลองฟังดูนะฮะ ขอเสียงกรี๊ดเป็นกำลังใจหน่อย